เดี๋ยวนะซ้อนกันหลายขยายให้ดูค่ะขยายขยายขยาย ขยายใหญ่สุดเลย ดูออกไหมคะ ว่านี่คือดอกอะไรเอ่ย เดี๋ยวให้ดูภาพถัดไปแล้วกันนะคะ ดูภาพนี้ เห็นใบแล้วพอจะนึกออกไหมคะ เห็นใบแล้วพอจะนึกออกไหมดูเกสร ละมุนมากเลยนะคะ ดูอีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งค่ะภาพนี้อีกภาพหนึ่ง มีใครนึกออกบ้างคะ แถวอีสานนี่กินกันเยอะเลย นั่นก็คือผักแพวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปสักนิดหนึ่งนะคะถ่ายไว้ปีที่แล้ว นี่ สวยจังเลยไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะนี่คือดอกของผักแพวนั่นเองค่ะ ผักแพวนะคะ ข้อมูลจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ บอกว่า ผักแพวก็มีชื่ออื่นนะบ้านเราบ้านเฮาก็จะเอิ่นผักแพวเนาะค่ะแล้วก็มีโคราชเรียกว่าพริกม้าภาคเหนือเรียกผักไผ่ อยุธยาเรียกว่าหอมจันทร์หรือว่าจันโฉมจันแดงค่ะเป็นไม้ล้มลุกนะคะอายุ1ปีสูงได้ถึง ฟุตหนึ่ง 30-35 เซนเลยทีเดียวค่ะลำต้นเลื้อยแล้วก็ตั้งตรงนะคะมีรากงอกออกตามส่วนที่สัมผัสดินได้เลยนะคะใบก็จะเป็นใบเดี่ยวออกสลับค่ะ แล้วก็มี แผ่นใบเป็นรูปหอกนะคะ ดอกที่เราเห็นก็จะเป็นช่อยาวๆแบบนี้แล้วก็ออกที่ซอกใบค่ะ ดอกจะมี ดอกเดี่ยวหรือเป็นคู่หรือว่าเป็นกลุ่มกระจุกนะคะ แล้วก็ ส่วนผลนี่ไม่เคยเห็น บอกว่าผลมีขนาดเล็กรูปคล้ายสามเหลี่ยมนะคะยาวประมาณ 1.5 มิลลิเมตรเล็กมากเลย มิน่าไม่เคยเห็นต้องสังเกตแล้วก็ ปลูกยากเหมือนกันนะคะก็คือช่วงหน้าฝนถ้าเราเอามาลงดินก็พอได้แล้วก็เขาก็จะชอบน้ำด้วยนะคะบางคนก็ ใช้โอ่งเล็กๆอ่ะแล้วก็ปลูกแล้วออกดอกสวยงามน่ารักเป็นทั้งใบประดับด้วยส่วนสรรพคุณนะคะ สรรพคุณนั้นก็เยอะทีเดียวหลายคนชอบใช่ไหมคะเวลาที่ ทานแจ่วฮ้อนนะคะบ้านอีสานบ้านเรานะแจ่วฮ้อนเนี่ยขาดไม่ได้ตัวนี้เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นฉุนช่วยดับกลิ่นคาวเนื้อสัตว์นะคะในตำรายาไทยนั้น นำทั้งต้นนะคะ ช่วยให้เจริญอาหารมีรสเผ็ดร้อนแล้วก็ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ใบนั้นสามารถที่จะผสมกับเหล้านะคะคั้นแล้วก็ผสมกับเหล้าทาแก้กลากเกลื้อนได้ดีค่ะรากก็ใช้แก้ริดสีดวงแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะดอกใช้ขับเหงื่อ แล้วก็ใบรับประทานสดได้กินกับน้ำพริกได้ลาบแหนมเนืองเป็นอาหารเวียดนามได้นะคะ ยอดและก็ใบอ่อนมีกลิ่นฉุน ช่วยดับกลิ่นคาวสัตว์นั่นเองค่ะ วันนี้ ประทับใจมากเดี๋ยวให้ดู ภาพที่แบบโดนลมไหวๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ชื่อให้ใหม่ เฉลยละ ดอกผักแพว ดอกผักแพว โอเค นี่คือดอกผักแพวค่ะ สวยมาก บางที่ก็จะมีแซมสีม่วงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่บ้านที่เคยปลูกนี่ก็คือ เป็นดอกสีขาวแบบนี้ แล้วก็ต้องไปถ่ายใกล้ๆนะคะ จะเห็นเกสรมี ดอกลาประมาณ3เกสรยื่นออกมา สวยงามมากไม่แพ้กับดอกเมืองนอกเลยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้อะไรติดตามนะคะ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ